มาถึงก็วิดีโอเมคเลยหรือ ต้องยึดที่สูงหรือเปล่ามันต้องมีคนขึ้นมากับกูแน่นอน นั่นไง ไอ้เหี้ยแล้วด่านแม่งแบบ ใครมัน อู้อุ้ย ข้างหลังมึงก็โอ้นี่จัง
ใจเย็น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 
ไอ้สัส
ไม่มีคนโดนต้องสี่คนเลยว่ะ
ไอ้แน็กไง อุ้ยยัด
โดน
ขอแค่หนึ่งเป้งไอ้เนี่ย เอ้ยอะไรอ่ะ อย่าลาดกันดิครับผม
วันเป้งวันคิว
มันไม่หัวดิไม่หัวมันก็ไม่เป้งดิเจ้ นั่นไง ไคโตเกสเหรอไคโตกุส
โจน โจน
ไม่ไม่โดนไม่โดน
โจนว่าแล้ว
ชิบหาย
กาวิวใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
Essayons encore une fois. Personne n'échappe à mon regard.
เอานี้ มัน
Personne n'échappe à mon regard.
ไม่อันติกันแล้ว ยังไม่ได้อันติอันแตะอะไรกับเขาเลยอ้าวมา อะไรข้างหลังนะโอ้โอ้โท
กลายเป็นพระ
<laughs> ถ้าชอบแล้วล่ะก็ ไอ้แน็กมันทำอะไร เอ้ยห่าแม่มึงหลบเก่งจังวะนั่นไงกูว่าแล้ววันนี้จังไอ้สัส อุ้ย
เออ
ไม่ได้ตานี้อ่อนมาก แล้วกูก็โดนพักข้างหลังอะไรเนี่ย โอ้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  ไอ้จิกกัด ไปไหนแล้ววะ ชิบหายฟ้าไล่แล้ว ไอ้เหี้ยตอนเปลี่ยนเป็นฟาร่านี่แม่งตกใจทุกที
Online.
ไอ้เหี้ยโอนิจังก็ชอบนะหมดเนี้ย
อืม
อีกทีนึงขออีกทีนึงไอ้ห่า อืม ไหนแล้วอ่ะ มันไม่โดนนะครับผม เจ็ด อุ้ยได้ไง มัวมัวซัวๆไปนะฮะ มันสุดเพดานแล้วอะเด็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่เจ็ดอยู่ที่เจ็ดนะครับผม
เสียงแม็กเบาเบา
ไอ้นี่พูดแล้วเหรอ อุ้ยเหี้ยตัวข้างหลังไอ้สัส
เบาก็เฮียเบาก็เฮียแล้วเบาก็เฮียแล้ว
มึงเปลี่ยนเป็นทหารกันอีกแล้วเหรอเชิดมึงเปลี่ยนเป็นทหารกันอีกแล้วเหรอเชิดอื้ออื้ออื้อ
ต้องยิงกันเลย
เปลี่ยนเป็นทหารแล้วอ้ายข้างหลังกู fuck
ไม่ ไม่
ซื้อใหม่ใหม่หรือ
ไม่อันเดิมนี่แหละ ลงโปรแกรมใหม่
ขออีกทิ้งขออีกทิ้ง
เอาวีสกอตเนี่ยนะ
เออ อ้าวนี่ว้าว
วัดเลย
โอ้โห
<laughs> อุ้ยโอนี่จังอีกแล้ว
เสียงดังหรือยังเสียงดังหรือยัง
<laughs> ยังยัง
เออดีขึ้น
ยังอีกเหรอ
อ๋อหมายถึงพวกเราจะคุยกันเสียงดังหรือยังอะเหรอเยี่ยนเอา
ดีแล้วโอเคนะ
กูเนี่ยกูเนี่ย
มิส กอต
กูเนี่ย
ดังแล้วดังแล้ว
ดังกว่านี้ก็ตะโกนแล้ว
นั่นน่ะ
อ้าว
ตายกูต้องตายเฮียโอนิจังไอสัตว์โอนิจังเดี๋ยวอ่ะอืมอืมอืม left the game เลยโอนิจัง
เอ้ใจใจเล่นตัวจังวะเข้ามาคุยยากคุยเย็นเลย
ทักเป็นตัวตัวเลย
ทักตัวตัวไปแล้ว
ในเฟซอะนะ
เออทั้งสกายเออสกายทั้งเฟซ
สกายด้วยเหรอวะ โอ้โหเปลี่ยนเป็นทหารแล้วแม่งเละเลย speechless ไงสัตว์ speechless ก็แปลว่าไม่คุยนั่นแหละครับผม
ไม่ใช่แปลว่า อร่อยเหาะไง
นั่นไงเปลี่ยนเป็นอนากูไม่เคยได้ใช้อันติทหารเลยสัตว์
มันแปลว่าพาผมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะ
บอกเลยอนากูโหดมากนะครับผมเฮ้ยใครส่งกิฟต์อะไร แป๊บหนึ่งว่าหนึ่งยังดูบ่ได้
คำถามแรกเลยนะ
ชิบหาย
วิลสมิธเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นยักษ์เลนโอเคแล้วไหม
โอ้โห
ไม่มีไม่มีใครเล่นได้ดีกว่านี้อีกแล้ว
นะ
จริงจริง
จริง อย่างนั้นเลย
จริงไม่มีใครเล่นได้ดีตอนแรกกูก็ไม่มั่นใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นแหละ เกิดมาเพื่อเป็นจินนี่สัส
จริงไอ้เหี้ย โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เกิดมันเป็นโทนี่สตาร์คฉันใดแล้วนะ
<laughs> ได้เหรอ
วิลสมิธต้องเกิดมาเป็นอลาดินฉันนั้น
เกิดมาเป็นจินนี่
ไม่ใช่อาลาดิน
เกิดมาเป็นจินนี่ฉันนั้น
สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ดูนะฮะ
นางเอกเป็นใครนะ
นาโอมิไง
ไอ้เป็นพิงค์เรนเจอร์
เออใช่ใช่
ฮะ นางเอกเป็นพิงค์เรนเจอร์อะ
อืม แล้วก่อนนะ ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ ไอ้ข้างบน Discord มุมซ้ายของ Overwatch ในสัตว์ปีกไงนะกูลืมไอ้เหี้ย
เวลามันคุยมีคนคุยอ่ะนะ
เออขึ้นชื่อไงรำคาญเดี๋ยวก่อน
ไม่รู้เหมือนกันกูแพ้เลยสัตว์เอ้ย
Option User Setting